พ่อค้าพ่อค้า
ครับ
ที่ร้านพ่อค้ารับคนละครึ่งไม้อะ
รับครับ
พ่อค้าช่วยแลที่ได้ไม้ของน้องมันยังลงทะเบียนไม่ผ่านเตี่ย
อ๋อได้ครับได้ได้ นายขอดูหน่อยครับ
จ้ะ
มันสแกนหน้าไม่สำเร็จอ่ะ มันขึ้นว่าสแกนหน้าไม่สำเร็จเนื่องจากคุณหน้าตาเหมือนเล่นเนื่องจากคุณหน้าตาเหมือนเล่น อือ
มีกันแล้ว
เออ ลองไม่ได้ไหมอ่ะลองสแกนไม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
เออ อะไรสแกนหน้าไม่สำเร็จหน้าตาอยู่เหมือนเล่นเนี่ยวะ เอาไหมน้องเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เนี่ยพี่ได้แล้ว
ครับครับครับให้มาดูไหม
เอาค่ะ
อ๋อกล้องลูกค้าน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณสมบัติไม่ผ่านนะครับ
ทำไมถึงไม่ผ่านอ่ะบอกค่ะ
อ๋อมันขึ้นมาว่าด่าพัวมากเกินไปจนเกินความสามารถของคนละครึ่งนะครับ
เกี่ยวอะไรกันนะ
จริงครับต้องมีลาวไล่ก้อนู้ครับ ทำตัวเป็นใหญ่ในบ้านนะครับทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ฟังเสียงข้างหมากนะครับ ใครก็ผิดไปหมดกับนอกจากตัวเองใครก็ผิดไปหมดกับนอกจากตัวเอง คุณสมบัติไม่ได้เลยครับ
เพิ่งเจอเนี่ยมีแบบนี้แล้วนะคนละครึ่ง แล้วก็คนอื่นเป็นแบบนี้ไหมอ่ะพี่ปอค่ะมันเป็นแบบนี้ไหมอ่ะพี่ปอค่ะ
โอ้น้องใจเย็นๆนะค่อยๆพูดนะไม่ต้องหัวร้อน
เป็นแหละกับปอค่ะนะ
เออใจเย็นๆใจเย็นๆอย่างเลยอย่างอีกไล่ก็อย่างอีกไล่ก็
ไม่มันเขียวเลย
คุณสมบัติติดแดงเลยครับ
แล้วก็ลูกค้าคนอื่นเป็นเหมือนของเราไหมอ่ะปอค่ะ
ไม่รู้ครับยังไม่หมดเตี้ยครับ
ยังมีละ
มันครับ ไม่ว่าผู้จะทำอะไรครับแอบไปกินเบียร์ตรงไหนตามหาพบหมดเลยตามหาพบหมดเลย จริงครับ วันวันงานไม่ทำปล้ำใจจากตกทำปล้ำใจจากตก
ขนาดนั้นเลยนะ
ครับคุณสมบัติอะไรไม่พลาดเลยครับ ข้อที่แปดครับ อ๋อบางที่ผู้เจ็บกี้ครับแต่ว่ายังมาจ่ายให้ไปใกล้กล้องโดยไม่คิดถึงความทรมานของผู้ครับผมไม่คิดถึงความทรมานของผู้ครับผม
น่าว่าไม่ได้ใช่อะไรนุ้ย
อืมต้องอย่างเรา
อืมไล่เรื่องจัง
แล้วข้อนี้มันรู้ได้เพื่อครับ อย่าลืมไปนะว่าดาพัวอ๋อไม่ใช่อย่าลืมนะว่าพัวเสือมึงมานะไม่ได้ก็มาเปล่าๆนะอีปุยอู้นะอีปุยอู้
เอาระดับคือมันบอกค่ะ ไม่เมียวเขาได้เลยว่าคนละครึ่งนี่นี่ว่ามันยุ่งยากจานนี่
ใช่ครับน้อง น้องลองรอเฟซหน้าก็ได้นะเฟซนี้
ไม่เอาแล้วคลานแล้ว มันน่ายมากแรง
ไม่ปรับปรุงตัวได้พี่ว่าเฟซหน้าน้องน่าจะมีโอกาสได้ใช้ครับ
มาปรับปรุงครัวได้ไหม เมื่อพวกไม่ปรับปรุงตัวทั้งเราปรับปรุงตัวเพื่อ
ไอ้
ก็ยังด่าเหมือนเดิม
อย่า อย่าจริงจังนะครับมัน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 แจ้งเตือนมาในแอปมาผมผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนะผมผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนะ
ไม่จริงจังนี่แหละ
อืม
น่าว่าไม่ได้ชายได้คนละครึ่ง
นี่ขึ้นมาแล้วพอน้องพูดต้องขึ้นมาแล้ว
ขึ้นไหนนะ
ไอ้ได้หนักหน้าอีปุยไอ้ได้หนักหน้าอีปุยอืม
เอามาเลยปากกาโทรศัพท์ไม่ใช่เลยโครงการคนละครึ่งนี่ กดมากี่ชักนี่เฮ้ยมีกันเนี่ยกดได้ก็พูดเจ็บขี้แม่ขี้ไปใกล้ข้องก่อนพูดเจ็บขี้แม่ขี้ไปใกล้ข้องก่อนวาลาเอามาเอามาเลยไม่ใช่นะ นักเลยเลย นี่กันลาแบบนี้ไม่ต้องใช้เนี่ย